สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทนายากรีนนะครับ นั่นก็คือ สาม เอส Coffee Plus นั่นเองนะครับ ถามว่า สาม เอส Coffee Plus คืออะไร มันคือกาแฟลดน้ำหนักครับที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่ง สาม เอส Coffee Plus มีส่วนผสมโดยประมาณ ยี่สิบเก้า ชนิดนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ประมาณ ห้า ชนิดพอนะครับ หนึ่งนะครับ คือกาแฟ กาแฟมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้เราตื่นตัวมากขึ้น สดชื่น มีพลังงานใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนที่สองนะครับ คือสามงา งาขาว งาดำ งาม้อนนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ในการบำรุงเส้นผม บำรุงกระดูกนะครับ บำรุงร่างกายด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ หญ้าหวานนะครับ ปกติแล้วกาแฟทั่วไปจะใส่น้ำตาลถูกไหมครับ แต่กาแฟ สาม เอส Coffee Plus ตัวนี้นะครับ ไม่มีการใส่น้ำตาลเลย แต่ไปใส่หญ้าหวานแทนครับ เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพมากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่สี่นะครับ ถั่วขาว ถั่วขาวเนี่ยมีไฟเบอร์สูงมากนะครับ มีแร่ธาตุในการบำรุงร่างกายสูงมากนะครับ และที่สำคัญช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ และช่วยในการขับถ่ายด้วยครับ ส่วนที่ห้านะครับ น้ำมันรำข้าวครับ น้ำมันรำข้าวเนี่ยปกติแล้วกาแฟก็ต้องมีการใส่ครีมเทียมใช่ไหมล่ะครับ แต่ สาม เอส Coffee Plus ตัวนี้นะครับ ใช้น้ำมันรำข้าวแทนครีมเทียมครับ ซึ่ง น้ำมันรำข้าวมีประโยชน์ในการบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด ใช้ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับ ถามว่ามันใช้ควบคุมอย่างไร เพราะว่าน้ำมันรำข้าวเป็นไขมันที่ดีนะครับ ส่งผลให้ทำให้เราอิ่มท้องนานขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของวิธีการชงนะครับ ก็คือหนึ่งซองนะครับ ใช้น้ำประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ กลิ่นกาแฟและกลิ่นงาจะเด่นนะครับ เป็นกาแฟที่กินง่ายมากๆเลยนะครับ สาม เอส Coffee Plus นะครับ สาม เอส ย่อมาจากอะไรนะครับ Slim Smart Strong นะครับ Slim เนี่ยก็คือกินแล้วก็คือหุ่นดีขึ้นเนี่ย Smart ก็คือเนื่องจากหุ่นดีแล้วมาดเราจะดูดีขึ้นนะครับ ส่วน Strong ก็คือตรงตัวเลยนะครับ ก็คือสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคาของ สาม เอส Coffee Plus ถุงนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บรรจุ ยี่สิบ ซองนะครับ ในถุงนะฮะ ราคาต่อซองโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ซึ่งจะดีกว่าไหมเพียงแค่คุณจ่ายวันละประมาณ ยี่สิบสี่ บาท เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้าสนใจสินค้าใหม่ของบริษัทเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์เบอร์ใต้คลิปตรงนี้เลยนะครับ